เขาเป็นคนที่ค่อนข้างปากแข็งไหมอะ หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกจากการกระทำให้เราล่วงรู้ความรู้สึกของเขาที่แท้จริงอะ ไพ่นะคะ บริบทมันขึ้นในเรื่องของความรักเนี่ย สิบถ้วย Magician แต่เขาพยายามควบคุมการกระทำของตัวเองอะ ไม่ให้มันแสดงออกมาให้คุณรับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของเขาได้นะคะ ว่าจริงๆแล้วว่าเขารู้สึกชอบคุณนะ เหมือนกับคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาอะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีกำลังใจอะในการใช้ชีวิตประจำวันในทุกๆวันนี้มากเลย แต่ไม่รู้ทำไมนะคะ เขาถึงไม่แสดงออกมา Magician เนี่ยมาบอกอะไรอะ มันเป็นความหลากหลายทางด้านความรู้สึกก็ว่าได้ เก้าไม้เท้า เขาสับสนน่ะ เขาสับสนความรู้สึกของตัวเองอะ เอ๊ะ หรือว่าเขาอยู่ในช่วงที่เขาไม่ได้พร้อมเปิดใจในเรื่องของความรัก เหมือนเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะพร้อมในเรื่องของการมีแฟนสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาใช้ชีวิตโสดมาอย่างยาวนาน จนเขาชินกับความโดดเดี่ยวนี้ ถ้าหากเขาจะต้องรู้สึกรักใครจริงๆ เขาคิดว่าเขาจะต้องรู้จักคุณให้ดีพอก่อน